นี่คือเลนส์ Tamron ยี่สิบมิล f สองจุดแปด นี่เป็นไงบ้าง เนาะอันนี้ยืดสุดแขนเดิน Sony A7II บวก Tamron ยี่สิบมิล f สองจุดแปด เคยดูคลิปคนอื่นเขาบอกว่ามันจะมีเสียงมอเตอร์กึกกักกึกกักเข้าไป ก็ลองฟังดูนะครับว่ามันมีชัดแค่ไหน เดี๋ยวไว้ผมจะลองต่อไมค์แยกอีกทีหนึ่ง นี่ยืดสุดแขนนะอากาศประมาณนี้ เดี๋ยวก่อน เอาฝั่งนี้ดีกว่า นี้ยืดสุดแขน ถ้าถือแบบนี้สบายตัว นี่ นี่ถือแบบ ติดตัวแล้วก็ยืดแขนมานิดหน่อย แหมอย่างนี้เหมือนเดินเที่ยว ถ้าอย่างนี้นี่โอเคไหม อันนี้ f สองจุดแปด เลยนะ อืม ได้โบเก้เป็นไงบ้าง สวยไหม อืม น่าจะโอเคอยู่นะเนี่ย ปึ๊บ เนี่ย นี่ขนาดว่าเป็น A7 ทู นะ มีแค่ Face Detection ถ้าเป็น เอ เจ็ด ซี นี่ Real Time ไอ เอฟ นะ เอ เจ็ด โฟร์ อะไรเงี้ย จะโอเคกว่า ขุดกล้องเก่ามาใช้ครับ ติดกระจก vlog เข้าไป แล้วก็ลองเดิน เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเราเสียบไมโครโฟนแล้วมันจะเป็นไงบ้าง นี่เดินเข้ามาในร้าน อืม ยืดสุดแขน ปึ๊บ สบายเลย เบากว่าเมื่อกี้เยอะมาก เพราะเมื่อกี้นี่เหมือนแบกเลนส์สองตัวเนาะ ยี่สิบแปดมิลบวก converter อีก อันนี้เลนส์ตัวเดียว เบาเลย น่าจะขีดกว่าเองเนาะ ใช่ไหมขีดกว่าๆเอง อ่ะ ตีว่าขีดครึ่ง
อ่าใช่
เอ เจ็ด ทู อีกหกขีด เจ็ดขีดครึ่ง เบามาก ได้เลนส์ยี่สิบมิลนะ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะลองถ่ายวิดีโอแบบจอใกล้ๆดู โอเค โอ้ นี่หน้าเลนแบบ จอมากอะ่ะ เกือบจะชนป้ายเนี่ยแล้วเนี่ย
เกือบชนกับวัตถุ
เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ต้องให้เวลามันนิดนึง
ครับ
อย่าเร็วมากเกินไป เนี่ยได้เนี่ย เนี่ยเลนจะชนกับป้ายนี่แล้วเนี่ย ปึ๊บ กดไม้โดรน ปึ๊บ เนี่ย ถ้าเร็วๆมันก็จะวืดวาดหน่อย เนี่ย แต่ก็กลับมาเข้าอยู่ นี่ขนาด A7 ทู นะ ถ้าเป็น เอ เจ็ด ทรี นี่ หรือว่า เอ เจ็ด ซี เอ เจ็ด โฟร์ เงี้ย ปึ๊บ ไงงี้ได้ พอได้ เพราะมันเป็นวัตถุชิ้นใหญ่ ปึ๊บ นี่เป็นการทดสอบ Sony A7II บวกกับ tamron 20mm f2.8 ตอนนี้ติดไมค์ Wireless แล้วนะครับ โหลด Wireless Go อ่ะเป็นไงมั่ง มีเสียงมอเตอร์กึกกักกึกกักอะไรเข้าหรือเปล่า อันนี้ยืดสุดแขนนะ ยืดสุดแขน เป็นไงบ้างภาพ กว้างสะใจเลยใช่ไหมแอบเห็น bokeh กำลังสวย อันนี้เมื่อยแขนใช่ไหมเอาถือประมาณนี้ ก็เงยหน้ากล้องนิดหน่อย อืม วิวกำลังได้เลย บรรยากาศในร้านได้ เสียงเป็นยังไงมั่งครับ อืม คือผมดูแล้วโฟกัสมันแอบดูหน้าจอนะ มันก็ไม่ได้ กึกกักกึกกักอะไรขนาดนั้นอ่ะ อืม แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับ เพราะมันเป็นแค่ Sony A7II เนาะ พอดี น้องชายกลับกรุงเทพไปละ เลยไม่มี เอ เจ็ด ซี มาลองให้นะครับ อืม แต่ก็โอเคนะ เนี่ย ถ้ามีแสงอะไรเงี้ย โอ้บรรยากาศกำลังดีเลย อืม แล้วก็เบามากด้วย อืม อยากโยนชุดนั้นทิ้งไปเลย ยี่สิบแปดบวก converter หนักมาก อันนี้แบบถือเดินสบายเลยอ่ะ อืม อ่ะ นี่ก็คือติดกระจก vlog เนาะไว้แค่แบบแอบชำเลืองมองตัวเองเงี้ยว่า เออ เป็นไงบ้าง เวลาเดินก็ยกสูงนิดหน่อย แล้วก็ มองที่เลนนะ หรือไม่งั้นก็จะใช้ไม้ก็ว่ากันอีกที นะ เดินเข้าไป เสียงน่าจะชัดเจนเนาะ ไม่น่าจะได้ยินเสียงมอเตอร์กึกกักกึกกัก เดี๋ยวต้องไปลองฟังอีกทีนะครับ Sony A7II บวก tamron 20mm f2.8 ติดไมค์แยกนะครับ โหลด Wireless Go